หลังจากที่ stage ที่1นั้นจบลง พวกคนที่เหลือนั้นก็โกรธแค้นมะยมดองเป็นอย่างมาก ทุกคนนั้นได้อุทานต่างๆ ว่าทำไมตนถึงไม่ได้เข้าเส้นชัย ผู้ร่วมเข้าแข่งขันนั้นสามารถแดกอาหารได้ฟรี แต่แซมแมนนั้นแม่งแดกจนหมดเลย ตัดมาที่มิสเตอร์สตีทตอนนั้นก็มีคนมาบอกมิสเตอร์สตีทว่า
แท้จริงแล้วคุณไจโร่ที่ได้ที่หนึ่งนะฮะเป็นชาวต่างชาติแถมเรือที่ไจโร่โดยสารมายังประเทศนี้นั้นก็เป็นเรือของชาวราชวงศ์ซึ่งมันก็อยู่ในทางยุโรปนะสินะฮะผมอาจจะสันนิษฐานนะฮะว่าคุณไจโร่เนี่ยอาจจะเป็นคนในกษัตริย์ก็เป็นได้นะครับซึ่งคุณไจโร่เนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรในเอกสารการแข่งขันเลยนะฮะคุณสตีเวนสตีล
หลังจากที่มิสเตอร์สตีฟได้ยินนะฮะมิสเตอร์สตีฟก็ได้สร้างกฎนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการประกาศบางสิ่งบางอย่างนะฮะใช่แล้วฮะเขาประกาศมาว่าไจโรเซเปลี่ผู้ได้ที่หนึ่งนั้นก็ได้ถูกตัดสินว่าจงใจการกระทำเพื่อขัดขวางการวิ่งของแซนแมนจนทำให้ไจโร่เนี่ยโดนลงโทษนะฮะโดยการลดอันดับนะฮะแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งแทนนะฮะนั่นก็คือแซนแมนนี่เองไจโร่แม่งก็โกรธแค้นมายมดอนสิครับไอ้เหี้ยแม่งโดนลดอันดับเขาก็เลยทำให้คนในงานนะฮะปั่นป่วนชิบหายเลยนะฮะตัดมาที่มิสเตอร์สตีฟตอนนั้นมีคนบอกมิสเตอร์สตีฟว่ามีคนตายภายในสนามแข่งซึ่งมิสเตอร์สตีฟนะฮะก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะฮะจนมาเจอด้วยตาของตัวเองนะครับว้าวเป็นตาย่านนะวะซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานนะฮะว่าคนร้ายเนี่ยมักจะฆ่าไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าตัวเองเนี่ยจะได้ที่หนึ่งคุณตำรวจก็ได้บอกกับมิสเตอร์สตีฟนะฮะว่าหยุดการแข่งขันซะก็อย่างว่านั่นแหละฮะมิสเตอร์สตีฟเนี่ยไม่ยอมอย่างแน่นอนเลยนะฮะจนตำรวจคนนั้นเนี่ยต้องมาเรียกคนหนึ่งนะฮะเพื่อมาสืบสวนช่วยนะฮะซึ่งชายคนนี้นะฮะก็คือผู้เข้าแข่งขันเหมือนกันนะฮะใช่แล้วฮะเขาก็คือมอลเทนทิมนั่นเองนะฮะผู้ได้ที่ 4 จาก stage ที่1นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมอลเทนทิมก็ได้เอาดอกไม้ให้ดูซี่สติลนะฮะดีไม่ดีเนี่ยมอลเทนทิมอาจจะเป็นพี่หมีก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะมอลเทนทิมก็บอกนะฮะว่าเออสืบก็สืบวะ stage ที่ 2 จะเริ่มขึ้นภายในไม่ช้านี้ ซึ่งโจนี่ก็วางแผนนะฮะว่าจะไปที่ที่มีแหล่งน้ำก่อนนะฮะถ้าไม่ไปเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งติดการทะเลทรายตายห่าอย่างแน่นอนเชื่อกูดิซึ่ง stage ที่2นี่ก็เป็นการแข่งขันวิ่งทางไกลนะฮะซึ่งมันก็ราวๆ 1,200 กิโลเมตรเพื่อข้ามทะเลทรายอาริโซนาแล้ว stage ที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ไจโร่ก็ได้แซงเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับผมเขาก็ได้ลัดไปทางทะเลทรายนั่นเองนะครับผมโจนี่แม่งก็บ้าจี้ไปตามไจโร่ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยสุดท้ายทั้งสองก็ได้ไปกลางทะเลทรายในที่สุดนั่นเอง แล้วก็มีการเปิดตัวของชายปริศนาคนหนึ่งนะฮะใช่แล้วฮะเขาก็คือมิสซิสโรบินสันนั่นเองตัดมาที่ไจโร่กับโจนี่ตอนนั้นไจโร่กับโจนี่นั้นกำลังดูเส้นทางอยู่ดีๆนะฮะแล้วเขานั้นก็โดนลอบจู่โจมในทันใดจนทำให้ทั้งสองรู้นะฮะว่าโดนลอบจู่โจมจากทางกระบองเพชรแล้วไจโร่ก็รู้นะฮะว่าคนที่ทำเนี่ยนั่นก็คือมิสซิสโรบินสันนั่นเองทั้งสองก็ได้รีบวิ่งหนีตีมิสซิสโรบินสันในทันใดนั่นเองจนโจนี่นั้นโดนมิสซิสนั้นจู่โจมจนตกม้าแล้วโจนี่นั้นก็บาดเจ็บทางตาในทันใดซึ่งโจนี่เนี่ยก็บอกให้ไจโร่นะฮะว่าหนีไปไส้ซะต่อให้มึงมาช่วยกูนี่ยังไงเราก็เป็นคู่แข่งกันนะไจโร่ก็ไม่ฟังนะฮะไจโร่ก็หวังจะไปกระทืบมิสซิสโรบินสันนะฮะและหลังจากนั้นมาไม่นานนะฮะไจโร่ก็สามารถเอาชนะมิสซิสโรบินสันได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ ตกค่ำทั้งสองนั้นก็ได้ก่อกองไฟ และหลังจากนั้นมาไม่นานนะฮะไจโร่ก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะสอนโจนี่นะฮะเห็นว่าอยากรู้นะฮะว่าการหมุนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็เลยสอนมันแม่งเลยนะฮะซึ่ง skill การหมุนของโจนี่นะฮะค่อนข้างที่จะกากพอสมควรนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะโจนี่ก็ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างนะฮะในกระเป๋าของไจโร่นั้นมีเอกสารคัดค้านของเด็กคนหนึ่งแล้วในนั้นก็มีตราประจำตระกูลอีกซะด้วย จนทำให้โจนี่นั้นสงสัยนะฮะว่าไจโร่นั้นเป็นใครกันแน่ แล้วก็มีชายคนหนึ่งนะฮะได้มาหาไจโร่กับโจนี่นะฮะแล้วชายคนนั้นเนี่ยก็ทำตัวพี่เลนพี่เลนชิบหายเลยทีเดียวเชียวก่อนที่จะมีอีก2คนนะฮะปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งสองคนนั้นก็คือครอบครัวบูมบูมนี่เอง แล้วชายที่โผล่มาก่อนหน้านี้นั้นนั่นก็คือครอบครัวบูมบูมเช่นกัน สุดท้ายทั้งสามก็ได้รอบล้อมไจโร่กับโจนี่นั่นเอง หวังจะกระทืบให้ทั้งสองนั้นตายคาส้นตีนของพวกเขา โดยทั้งไจโร่กับโจนี่นะฮะก็โดนจู่โจมต่างๆนานานะฮะ ถึงแม้ทั้งสองจะตอบโต้นะฮะแต่ก็ไม่สามารถตอบโต้ได้นะฮะ ไจโร่นั้นโยนลูกเหล็กใส่บูมบูมแต่พวกเขานั้นสามารถผ่าทำให้ลูกเหล็กนั้นเล็กลงได้ แล้วไจโร่ก็ตัดสินใจนะฮะที่จะโยนลูกเหล็กเนี่ยใส่หินก้อนหนึ่งแล้วหินก้อนนั้นก็กระเด็นใส่ลูกชายบูมบูมแล้วหลังจากนั้นมาไม่นานนะฮะทั้งสองก็ได้พบกับตัวประหลาดบางอย่างนะฮะที่อยู่กับพวกบูมบูมนะฮะแล้วทั้งสองก็ได้โอกาสหนีตีนพวกบูมบูมในทันใด ซึ่งทั้งไจโร่กับโจนี่นั้นก็เปื้อนเลือดพวกบูมบูมนั่นเอง ตัดมาที่มอลเทนทิมที่กำลังหาเบาะแส ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้นะฮะว่าใครคือคนร้าย แล้วจู่ๆเขาก็ได้พบกับโจนี่โดยบังเอิญ แล้วหลังจากนั้นมาไม่นานโจนี่ก็ได้ตอบโต้กลับ แต่มอลเทนทิมนั้นก็สามารถตอบโต้โจนี่กลับไปได้ เพราะว่ามอลเทนทิมนั้นมีพลังพิเศษบางอย่าง แล้วหลังจากนั้นมาไม่นานนะฮะโจนี่ก็สามารถหนีมอลเทนทิมมาได้ ซึ่งความจริงแล้วนั้นมันก็คือโจนี่ตัวปลอมนั่นเอง โดยพวกบุมบุมนั้นได้ปลอมตัวขึ้นมา โดยพวกบุมบุมนะฮะได้วางแผนบางสิ่งบางอย่างไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ โดยที่จะให้มอลเทนทิมนะฮะเข้าใจผิดนะฮะว่าโจนี่เนี่ยคือฆาตกร แล้วมอลเทนทิมนะฮะก็เปื้อนเลือดพวกบุมบุมซะด้วย ซึ่งตอนนี้นั้นมอลเทนทิมก็กำลังไล่ล่าไจโร่กับโจนี่ในทันใด แต่ทันใดนั้นสามคนก็ดูดเข้าหากันอย่างอัตโนมัติ และหลังจากนั้นพวกบุมบุมก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่และแล้วบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นกับนิ้วของโจนี่ เล็บนิ้วของโจนี่นั้นหมุนไปอย่างผิดปกติ ซึ่งมอลเทนทิมก็บอกกับโจนี่นะฮะว่าโจนี่เนี่ยได้พลังวิเศษมาจากอุ้งมือปีศาจจนทำให้ไจโร่กับโจนี่นั้นงงแดกเลยทีเดียวเชียว โจนี่ก็เลยใช้จังหวะนั้นนะฮะฆ่าพ่อบูมบูมนะฮะจนพ่อบูมบูมเนี่ยตายห่าเลยนะฮะ แล้วโจนี่ก็จัดการลูกสาวบูมบูมอย่างโหดเหี้ยมก่อนที่มอลเทนทิมไจโร่และโจนี่นั้นจะสามารถรอดมาได้ ก่อนที่ทั้งสามจะขี่ออกไปนะฮะลูกสาวบูมบูมนะฮะก็มีบางสิ่งบางอย่างนะฮะเล่าให้ไจโร่ฟังนะฮะซึ่งเธอก็ได้บอกว่าไจโร่เนี่ยมีค่าหัวนะฮะจะมีคนเนี่ยมาตามล่าไจโร่แล้วก็แช่งไจโร่ต่างๆนานานะฮะก่อนที่พวกไจโร่นั้นจะหนีออกไป พอทั้งสามกำลังเดินทางนะฮะมอลเทนทิมก็เล่าบางสิ่งบางอย่างนะฮะให้ไจโร่กับโจนี่ฟังนั่นก็คืออดีตแต่ก่อนของมอลเทนทิมนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ก่อนนะฮะมอลเทนทิมก็ได้ไปตรวจสอบทะเลทรายอาริโซนากับพวกกองทัพต่างๆนะครับหลังจากที่พวกเขาสำรวจไปสำรวจมานะฮะพวกเขาก็ได้พบบางสิ่งบางอย่างนะฮะใช่ฮะพวกเขาอยู่ในเขตของอุ้งมือปีศาจนั่นเองซึ่งอุ้งมือปีศาจนะฮะมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้นะฮะตามใจชอบของมันนะฮะจนกองทัพที่มากับมอลเทนทิมนะฮะก็ตายหาทีละคนทีละคนนะฮะเพราะพวกเขานั้นหลงทางอยู่กลางทะเลทรายและพวกเขานั้นไม่สามารถหาแหล่งน้ำได้นะฮะแต่มีเพียงแค่มอลเทนทิมคนเดียวนะฮะที่สามารถรอดมาได้นะฮะพอเขารอดออกมานะฮะเขาก็ได้พลังวิเศษบางอย่างนะฮะซึ่งพลังวิเศษที่ว่านั้นมันก็คือ Stand นั่นเอง ซึ่งชื่อ Stand ของมอลเทนทิมนะฮะก็มีนามว่าโอโลซัมเมซึ่งความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือสามารถแยกชิ้นส่วนร่างกายของเขาและเป้าหมายได้ และสามารถส่งผ่านตามเชือกได้แล้วค่อยต่อกลับใหม่ที่ปลายทางนั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อ Stand ของพวกบูมบูมนะฮะก็มีนามว่า Tomb of the Boom นะฮะซึ่งความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือการใช้เลือดตัวเองนะฮะเป็นตัวนำเหนี่ยวโลหะนะฮะดึงดูดให้เข้ากันนั่นเองพอทั้งสองกำลังเดินทางนะฮะโจนี่ก็ได้ถามไจโร่นะฮะว่าไจโร่เนี่ยเป็นใครกันแน่แล้วที่ลูกสาวบูมบูมว่าเนี่ยมันสื่อถึงอะไรกันแน่เนี่ยแล้วไอ้ตาสัญลักษณ์ที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วมึงมาแข่งเพื่ออะไร ซึ่งไจโร่ก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะเล่าให้โจนี่ฟังนะฮะมันก็คือประวัติหรืออดีตของไจโร่เซปิลี่นะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ซึ่งความจริงแล้วนั้นไจโร่ก็อยู่ในตระกูลเซปิลี่นะฮะซึ่งงานของพ่อไจโร่นะฮะนั่นก็คือหมอนั่นเองนะฮะและหลังจากนั้นนะฮะพ่อของไจโร่นะฮะก็ได้สอนวิชาการหมุนลูกเหล็กให้กับไจโร่นะฮะจนไจโร่นะฮะก็ได้อายุประมาณ 13 ปีนะฮะซึ่งพ่อของไจโร่นะฮะก็พาไจโร่เนี่ยมาที่ตึกตึกหนึ่งในระหว่างนั้นนะฮะพ่อไจโร่ก็ได้สอนไจโร่ว่า
มึงนะเป็นลูกคนโตมีหมอยแล้วมึงมีหน้าที่ปกป้องครอบครัวการปกป้องครอบครัวเนี่ยก็เหมือนกับว่าปกป้องประชาชนนั่นแหละและจากวันนี้เป็นต้นไปมึงจะได้เป็นผู้สืบทอดต่อจากกู
แล้วหลังจากนั้นนะฮะพ่อไจโร่นะฮะก็ได้ใส่อีโม่งนะฮะแล้วก็ถือดาบไปนะฮะอยากรู้หรือเปล่านะฮะว่าไปอะไรใช่แล้วฮะไปประหารคนนี่เองเมื่อไจโร่นั้นอายุ 25 ปีนะฮะไจโร่ก็ได้รับตำแหน่งแทนพ่อของเขานะฮะและมันก็คือหน้าที่เพชฌฆาตนั่นเองซึ่งมันนั้นจะสืบทอดรุ่นสู่รุ่นตลอด 380 ปีแล้วตระกูลเซปปิลีนะฮะก็ได้คิดค้นการหมุนลูกเหล็กนะฮะซึ่งการหมุนลูกเหล็กเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อสร้างความเจ็บปวดนะฮะแต่ทำให้คนที่ถูกประหารนั้นสงบนิ่งและไม่รู้สึกทรมานก่อนตายซึ่งงานแรกที่ไจโร่ต้องประหารนะฮะนั่นก็คือเด็กชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเด็กชายคนนั้นเนี่ยก็มีนามว่าเมาโก้นั่นเองซึ่งความจริงแล้วนั้นเมาโก้ก็อายุประมาณ 9 ขวบซึ่งเมาโก้นะฮะก็เป็นลูกของคนรับใช้ในบ้านหลังใหญ่นะฮะเขามักจะตื่นแต่เช้าตลอดนะฮะเพื่อมาขัดเกิบขัดหมวกขัดอะไรต่างๆให้ขุนนางนะฮะแต่พวกขุนนางหรือเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้วางแผนกบฏประเทศนะฮะจนทำให้พวกทหารนะฮะบุกมาจับเมาโก้ในทันใดซึ่งถ้าหากใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกขุนนางนะฮะก็จะถูกประหารด้วยเช่นกันซึ่งเมาโก้เนี่ยก็ถูกนับรวมไปด้วยนะฮะซึ่งเมาโก้นะฮะก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอใจโร่ที่เห็นอย่างนั้นนะฮะใจโร่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะฮะและหลังจากนั้นนะฮะใจโร่ก็ได้ไปเถียงกับมหาเล็กนะฮะและมหาเล็กนะฮะก็ได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างนะฮะให้กับใจโร่นะฮะซึ่งมันก็คือถ้าหากใจโร่เนี่ยสามารถเอาชนะการแข่งขัน steel ball run ได้นะฮะใจโร่ก็สามารถประกาศเกียรติยศได้และก็จะสร้างความพึงพอใจให้แก่กษัตริย์นั้นเป็นอย่างดีแล้วตัวเขานะฮะก็จะสามารถช่วยเมาโก้ได้และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะว่าทำไมใจโร่ถึงมาแข่ง steel ball run ตัดมาปัจจุบันพวกใจโร่นั้นก็ได้มาถึงเมืองผลัดเปลี่ยนซึ่งมันถูกสร้างมานะฮะเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะฮะมาพักผ่อนได้ก่อนที่มอร์ทินทิมนะฮะก็ได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่งนะฮะที่มาค้นของของใจโร่ซึ่งชายคนนั้นนะฮะก็มีนามว่าเออเย่เขามาว่านะฮะซึ่งเออเย่ก็ได้มาดูจดหมายของใจโร่นะฮะซึ่งมันก็คือจดหมายของมหาเล็กนะฮะที่เขียนถึงใจโร่นะฮะ
ไปทางทิศเหนือ50 กิโลพวกเรานั้นได้เตรียมม้าซอมบี้ไว้แล้วม้าซอมบี้เนี่ยจะมีพลังเยียวยาความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้า
ซึ่งความจริงแล้วอ๋อเย่เขามาว่าก็เป็นพวกต่อต้านกษัตริย์นะฮะและอ๋อเย่เขามาว่านะฮะก็ได้ทำลายเมาเททิมจนเมาเททิมนั้นระเบิดเป็นแค่เลยทีเดียวเชียวซึ่งความจริงแล้วนะฮะเขาก็มี Stand เหมือนกันนะฮะซึ่งชื่อ Stand นะฮะก็มีนามว่า
Boku no Rhythm wo Kitakore.
ก็นั่นนะฮะไอ้เหี้ยแม่งชื่อโคตรยาวชิบหายซึ่งความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือติดสลักระเบิดลงวัตถุไหนก็ได้นะฮะที่เขาสัมผัสแต่ถ้าหากสลักหลุดนะฮะมันก็จะระเบิดเป็นแค่เลยทีเดียวเชียวนะฮะซึ่งหมอที่ทีมนะฮะก็เป็นคนโดนลูกหลงนั้นนะฮะแต่เขาก็สามารถรอดมาได้นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยแยกชิ้นส่วนไว้ได้ทันซึ่งความจริงแล้วนะฮะใจโร่ก็โดนระเบิดไปด้วยนิดนึงนะฮะจนทำให้อ๋อเย่เขามาว่าต้องวิ่งหนีนะฮะซึ่งเป้าหมายมันนะฮะนั่นก็คือการแย่งม้าซอมบี้จากใจโร่นั่นเองจนทำให้ใจโร่กับโจนี่นะฮะต้องวิ่งตามมันนะฮะซึ่งหมอที่ทีมนะฮะก็ไม่สามารถตามใจโร่กับโจนี่ไปได้นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมากซึ่งในระหว่างทางนะฮะใจโร่กับโจนี่นะฮะก็ฝ่าดงระเบิดมาหลายๆอย่างนะฮะ พอมาถึงตัวอ๋อแย่ของมาว่านะฮะใจโร่ก็เลยจัดการอ๋อแย่ของมาว่าจนมันนั้นตายห่าเลยทีเดียวเชียวนะฮะ และใจโร่กับโจนี่นั้นก็ออกเดินทางต่อไป